ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูดสี่กับเก้า ฟันสี่ เจาะสี่สอง สี่หก สี่เจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ตัวเน้น สี่แปด ชุดสามตัว สามสี่แปด และ เจ็ดเก้าเก้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ